ก่อนดูคุยแซ่บShow อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
อ้าวแขกรับเชิญคนต่อไปจะบอกว่าคนนี้คือไอคอนสาวสวยเพิ่งโสดหมาดๆนะแต่ว่าจะบอกว่าดูแลตัวเองดีมากและชุดของเธอวันนี้สวยมากนะเขาบอกว่าหุ่นเนี่ยแซ่บจนหลายคนอิจฉาทั้งที่เธอเนี่ยใช้ชีวิตสุดขีดเกลียดท่าเธอมาก <laughs> วิ่งรับเงินเนี่ยกลับบ้านเป็นหนี้ไม่มีเวลานอนเป็กกี้ศรีธัญญา
ยืนโชว์หุ่นก่อนเลย อยากจะบอกว่าเกิดมาไม่เคยน้ำหนัก 45 มาก่อน ตอนนี้เอวนะคะเล็กมากนะคะ
ใช่
เอวนะตอนนี้น่าจะสัก 23
ครับผม
อก
ครับผม
34 สะโพก
ค่ะ
37นะ
ครับผม
ค่ะ
คะ
เป็กกี้จะบอกว่าชุดเธอไม่สามารถรับอกได้นะครับ
อุ้ย
อะไรนะคะ
<laughs> ชุดเธอไม่สามารถรับอกได้
ไม่ค่ะ ก็คือก็ดึงดูดสายตานิดนึง
นิดนึงสวย
หุ่นน่ะคือหุ่นแบบ
เป๊ะมาก
เป๊ะมาก
ไม่เคยผอมขนาดนี้มาก่อนเลยนี่เป็นการผอมที่สุดในชีวิต
อ๋อเหรอ
ตอนนี้น้ำหนัก 45 เป๊กเก่งสุดนะ เอาแบบโก้ๆเลยนะ ประมาณ 48 48 ก็คือหยุดแล้ว หยุดผอมแล้ว
โอ้โห
ใช่แต่ว่ารอบนี้คือแบบอยากเป็นสาวตัวเล็กๆ
เอาเดี๋ยวก่อนแล้วตอนนี้เท่าไหร่นะ
45
ทำยังไงได้45
45
เอาจริงๆ เป๊กอะใครที่ติดตามดูเป๊กน่าจะชอบเห็นเป๊กชอบออกกำลังกายใช่
อือ
มากใช่
ไหม
หือ
แต่ชีวิตมันก็ไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายทุกวัน เพราะว่าตัวเองเนี่ยงานเยอะ อย่างเดือนนี้เป๊กหยุดแค่2วันเอง ถ้าถามว่าได้ออกกำลังกายไหม ไม่ได้ออก แต่ร่างกายก็ยัง firm อยู่ยัง
อืม
lean อยู่ หุ่นก็ยังเลิศอยู่ เพราะว่าเป๊กมีตัวช่วยที่ดี
อืม นั่นคือ
ทาวิกรีนคอฟฟี่บีน ตัวนี้กินมาจะ3ปีละ
มันคือ
มันคือกาแฟ ใครที่เป็นคอกาแฟนะ ฟังตรงนี้เลยค่ะ นี่คือกาแฟนะคะ จากบราซิลนะ อันนี้เราไม่คั่ว เราบดแบบเขียวเลย เพราะฉะนั้นเขาจะช่วยการเผาผลาญ เร่งการเผาผลาญได้ 10 เท่าพี่พีเค และบอกเลยว่านอกจากนั้นนะ
อืม
ยังคุมโหยน้ำตาลได้ดีมาก ใครที่คลั่งน้ำตาลเป๊กเป็นคนหนึ่งเลยที่ยอมรับว่าชอบกินขนมและคลั่งน้ำตาลมาก ตั้งแต่ดื่มเจ้าทาวี่นี่นะ เป๊กอะไม่กินของหวานอีกเลย
อืม
แล้วก็ตัวนี้ช่วยเรื่องคอเลสเตอรอลได้ดีมาก ใครที่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพ เป๊กเป็นคนรักสุขภาพมาก
มาก
เพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยร่างกายเรามีร่างเดียวอ่ะ จะสวยทั้งทีเราต้องไม่สวยแบบโทรม
จริง
เราต้องสวยแบบสวยจริงๆ กล้ามเนื้อมัดเนื้อสวยจริงๆ และผิวต้องดีด้วย คอเลสเตอรอลก็ต้องดีด้วย น้ำตาลก็ต้องไม่เกินด้วย เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์เป๊กมากๆเลยดื่มตอนเช้า
อืม
1 แก้ว
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเลย
ต่อวันเหรอ
ถ้าคุณต้องการดีดอีกสักนิดนึง บ่ายเติมได้อีกแก้วหนึ่งอันนี้บอกเลยว่าใจไม่สั่นนะคะ หัวใจทำงานปกติมาก บางคนที่กินกาแฟคุมหิวหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่าใจสั่นใจหวิวแต่ตัวนี้บอกเลยว่าชิลใจสบาย
อืมอืม
รสเข้มไหมคะรสเข้มไหม
กิน
รสชาตินวลอร่อยมาก
ชอบคำว่านวล
นวล
นวลอร่อยมากจริงๆ
ไม่แต่เอาจริงพอดื่มไปทุกเช้าน่ะดื่มทั้งหมดดื่มหมดแก้วแล้วเนี่ย ความรู้สึกเป็นไงเป็กกี้
สดชื่นกระปี้กระเป๋าแล้วก็คุมหิวได้ดีค่ะ คุมกันอันนี้ต้องบอกเลยว่าอันดับหนึ่งของเขาคือ คุมการโหยน้ำตาลได้ดีมากเป๊กอะหลายคนชอบเมาส์ว่าใช่สิเป็กกี้อะผอมอยู่แล้วแต่สังเกตไหมไปดูรูปเก่าๆได้เลยผอมแต่มีพุงและไอ้พุงหมาน้อยเนี่ยเอาออกยากมากแล้วทุกวันนี้ไม่มีเลย
พุงหมาน้อย
ไม่มีผอมมาก
แบนแบบสุดฤทธิ์แล้วก็กินไปกินมาเฮ้ยน้ำหนักลงถึง45ได้อันนี้ภูมิใจมากกับทาวิกรีนคอฟฟี่บีนแก้วนี้
แต่ตอนนี้ก็ยังมีหมาน้อยอยู่ที่บ้าน
อันนั้นหมาไลลาไลลาไลลาแล้ว
อันนั้นคนละหมา <chuckles>
<laughs>
ดูดิเนี่ยอันเนี้ย1 เดือนเดือนนี้ยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะแต่ริ้วซิกแพคก็คือยังชัดอยู่แบบ
ใช่โอ้
อันนี้เราจะเลือกทานเช้าหรือทานเย็นก็ได้ใช่ไหมคะ
ทานเช้าเป๊กแนะนำให้ทานเช้า
รายการสดรายการสด อ่ะชงให้พี่ดูหน่อยสิ
ก่อนจะชงเป๊กอะวันนี้อะใครที่รู้สึกว่าเป็กกี้อะผอมอยู่แล้วแล้วชอบเอามาพูดเป๊กมีคนที่เขากินจริงหลังจากที่เห็นเป๊กกินแล้วเขาเคยน้ำหนัก90เป็นคุณแม่ลูกสองมาดูเขาในวันนี้ค่ะคุณเหมยมาค่ะคุณเหมยมา
อืม ค่ะ
ไหนคุณเหมย
สวัสดีค่
นี
ค่ะ
่
ะ
คุณเหมยแม่ลูกสองเหรอ
แม่ลูกสอง
เป็นแม่ลูกสองค่ะ
ตอนนี้มีลูกสองแล้วเหรอแล้วหุ่นแบบนี้เหรอ
เชิญค่ะ มีลูกสอง คุณแบบนี้สมัยก่อนเหมยน้ำหนักเท่าไหร่
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนเหมยน้ำหนัก 94 ค่ะ
นี
โอ้โห แล้วตอนนี้
ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 55 ค่ะ
่ลดไปเท่าไหร่ฮะ
ลงไป 39 ภายใน 8 เดือนค่ะ
สุดยอด
94เลย
39 โลกี่เดือนนะ
8 เดือนค่ะ
8 เดือนอะแล้วมารู้จักทาวิกินได้ยังไง
ก็เห็นพี่เป็กกี้ไปออกรายการค่ะ ก็เลยอยากจะกลับมาสวยอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่เลยชุดนี้เลยค่ะ นี่
โอ
โอ้โหนี่เหมยเหรอ
เดี๋ยวดูหน้า
้
ชุด
ใช่ชุดนี้
มันคือชุด
เดียวกัน
เลยใช่ค่ะ
เดียวกันใช่ไหมคะ
อ่ะดู
จากเอว 46 นะคะ ตอนนี้หายไป 19 นิ้วค่ะ
ว้
ว้
ว้าวก็
า
าว
เลยต้องใช้เข็มขัดเลย
ว
ใช่ค่ะ
เลิศไหมล่ะรัดให้ดูเลยอย่าเพิ่งนั่งอ่ะนะคะเดี๋ยวพี่ช่วย
แต่ก็แต่ แล้วพี่ชอบมากเลยนะเป็กกี้วันนี้มาเป็นแขกนะแกทำตัวเป็นพิธีกร
ค่ะ ที่สุดค่ะ
ขอโทษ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 ค่ะขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะเนี่ยดูดีเอวเล็กมาก
เอ้ยดีมากดีมากคุณไม่น่าเชื่อผู้ชมว่านี่คุณแม่ลูกสอง
ใช่ค่ะ คุณแม่ลูกสอง
ส่วนอ่ะเป็กกี้ชมให้พี่ดูสิว่าตื่นมาตอนเช้าทำยังไง
ง่ายๆน้ำร้อน ปุ๊บขอโทษนะคะคนมันเล็บสวยนะคะ
น้ำร้อนย่อมแพ้ไฟ
ไม่ค่ะนั่นน้ำน้อยค่ะ
ไม่ใช่
ครับผม
<laughs> ชงกับน้ำร้อนเท่านั้นใช่ไหมคะ
น้ำร้อนอันเนี้ยเดี๋ยวจับก่อนอันนี้อุ่นๆไปแล้วนะไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ว่าของเขาเนี่ยข้อดีคือละลายง่าย
อืม อ่า อ่า
ฟึบเลยแล้วหอมมาก
โอ้ได้กลิ่นถึงนี่
จริง
ได้กลิ่นถึงอันนี้บอกว่ากาแฟบราซิลใช่ไหม
เป็นกาแฟบราซิล
เออได้กลิ่นถึงนี่เลย
เป็นเมล็ดเขียวนะบอกได้เลยว่าไอ้ตัวเมล็ดเขียวเนี่ยจะดีกว่าที่เขาเอาไปคั่วเพราะว่าอะไรหนึ่งเมล็ดเขียวเลยคือไม่เป็นสารตั้งต้นของมะเร็ง
อื
นี่
ม
เดี๋ยวก่อนนะแล้วถ้ากินกาแฟแก้วสมมติกินเจ้าทาวี่หนึ่งแก้วเนี่ยได้ยินไหม
อ๋อกลิ่นมาถึงนี่แล้วตอนเนี้ย
กลิ่นหอมมาก
ถ้ากินหนึ่งแก้ว
อืม
ก็ไม่ต้องกินอาหารเช้าถูกต้องไหมมันแทนอาหารเปล่าหรือไม่แทน
ไม่แทนอาหารเป๊กแนะนำว่าอาหารเช้าเนี่ยทุกคนควรทานให้ครบ5หมู่นะคะแต่ตัวเนี้ยช่วยเรื่องคุมหิวหมายถึง1แก้วอ่ะพอคุณจะทานข้าวหรืออะไรอ่ะคุณจะรู้สึกเฮ้ย
อือฮึ
มันก็ทานได้ไม่เยอะเพราะว่ามันคุมหิว
อ๋อ
และระหว่างวันใครที่เป็นโรคคลั่งน้ำตาลเป๊กบอกเลยกินตัวนี้แล้วอ่ะคุณจะไม่อยากน้ำตาลอีกเลย ตัดน้ำตาลออกจากชีวิตได้เลย
อืม
คุณรู้เปล่าคะว่าน้ำตาลเนี่ยมันมีพิษร้ายนะ อันดับแรกนะทำให้เราแก่2 เลยทำให้เราลงพุง3 เลยเนี่ยไปทำลายเซลล์ต่างๆ
อืม ค่ะ
ได้เยอะมากถ้าใครคิดว่าเอ้ย
อืม
มันอดยากอะน้ำตาลขนมเนี่ยชาไข่มุกเนี่ยมันอดยากเหลือเกินเราบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยจบ
อ่า
อ่ะใช่งั้น
ขอโปรดีๆหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาให้แฟน
พี่
จบเลย
คุณก็เป็นพิธีกรที่นี่เอาโปรแบบดีที่สุด
อือฮะ โปรแบบว่ารัวๆมาเลยค่ะ
อ่ะวันนี้นะคุณผู้ชม วันนี้เป๊กมีโปรนะคะ กล่องเดี่ยวๆของเขาเนี่ย790 บาท วันนี้เราไม่ขายนะ วันนี้เราขาย 2 กล่องนะคะ ในราคา 999 999 เท่านั้นยังไม่พอนะ 2 กล่องใน 999 เรายังแถมไฟเบอร์ด้วย ไฟเบอร์อีก 3 กล่องนะคะ ให้คุณไปเลยนะคะ คุณทั้งหมดเนี่ยคุณทานได้ 2 อาทิตย์นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะ กาแฟ 2 ไฟเบอร์ 3 รวมแล้ว 5 กล่อง ทั้งหมดเนี่ยเป๊กอยากให้คุณลองในราคา 999 บาท และที่สำคัญเป๊กให้แค่100 สายเท่านั้น ตกแล้วนะ1เดือน 1 เดือนคุณกินไปเลย รู้เรื่องเห็นผลแน่นอน ตกแล้ววันละ 33 บาท ได้ทั้งกาแฟแล้วก็ได้ทั้งไฟเบอร์ด้วย แล้วบอกเลยว่าแบรนด์เนี้ยเขามีผลิตภัณฑ์และ product อื่นๆ อีกเยอะมาก แต่ของเป๊กเนี่ยเป๊กเน้นในตัวกาแฟนะคะทาวิกรีนเนี่ยคุณไนท์เนี่ยเจ้าของนะบอกได้เลยว่าเขามี product อื่นอีกเยอะมากที่เขาขายดี
โอ้โหแต่ได้กลิ่นแล้วหอมมาก
เป็น product เกี่ยวกับความสวย
ได้กลิ่นแล้วหอมมากหนูสั่งเลย2ชุดได้ไหมคะพี่เป็กกี้
ได้ค่ะคุณตั๊กแตนสั่งเลยนะคะ
หอมค่ะ
โทรที่ 021143586 021143586 หรือว่า Line แอดนะคะทาวี6868 หรือง่ายๆ สแกน QR code ที่หน้าจอเลยค่ะ บอกได้เลยว่าใครอยากสวยสุขภาพดี ไม่โหยน้ำตาล แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องคอเลสเตอรอลใครที่เป็นคอกาแฟอยู่แล้วเป๊กแนะนำใครที่ไม่เคยลองทานกาแฟ แต่ว่าอยากคุมหิวได้ดี อยากสวยหุ่นดีลดน้ำหนักได้แบบคุณเหมยแบบนี้ บอกได้เลยอยากให้ลองจริง ๆ
แค่10วัน
อืม
โปร
แรกก็ต้นแขนต้นขายุบแล้วค่ะ
กี่วันนะคะ
เอ้ยจะบอกว่าโ
10วันแรกก็รู้สึกได้เลยว่าต้นแขนต้นขายุบแล้วค่ะ
ปรวันนี้ดีมากย้ำอีกทีนะ999 บาทจากปกติเนี่ย
2,000 กว่าบาทอือหือ
ค่ะ
2,177 บาทนะเฉลี่ยตกแล้ววันละ23 บาทเหรอ
ใช่ค่ะได้ 42 วัน
ทานได้สิแล้วจะบอกรสชาติมานะมันก็คือกาแฟ
อืม
อร่อยเลย
อ่ะโทษนะคะแก้วนั้นของพี่เป็กกี้ไม่ใช่เหรอคะ
ช่างมันเถอะ
พี่พีเคเอาไป
อ่ะพี่
ไม่เป็นไร
แล้ว
<laughs> โดนยึดแล้วเรียบร้อย
ใช่
ทานง่ายค่ะ
หอมมากอร่อยแบบอร่อยแน่
021143586 ย้ำอีกทีนะ 021143586 หรือว่า Line @tavi6868 กินกันได้1เดือนไปกี้สุดท้ายขอโปรอีกที
ไม่คุณใครที่ดื่มกาแฟนะ สุดท้ายคุณต้องไปเสียเงินอยู่แล้วแก้วละ 60 70 แล้วแต่แบรนด์
ๆอืม
80 80
นะ
อ่า
80 แล้วแต่แบรนด์
เออ
และอันนั้นนะบอกได้เลยว่ามีทั้งไขมันมีทั้งคอเลสเตอรอลแต่ตัวนี้ช่วยเรื่องหุ่นของคุณไม่มีไขมันไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะ
อ้าว
โปรวันนี้ดีมากๆนะคะ ซื้อ 2 แถม 3 กาแฟได้ 2 ไฟเบอร์ได้ 3 ในราคาเพียง 999 อย่ารอช้าค่ะ โทรที่เบอร์ 021143586 021143586 หรือว่าสแกน QR code ที่หน้าจอค่ะ บอกได้เลยเลิศมากๆ
โปรดีมาก
โปรเนี่ยสุดๆนะคะ
อืม
คุ้มมากกาแฟนะคะ ซื้อ 2 เราแถม 3 นะ ซื้อกาแฟ 2 เราแถมไฟเบอร์ให้อีก 3 ในราคา
5 กล่อง
999 คูณทั้งหมดรวม 5 กล่องนะ คะ โทรได้ที่ 02-114-3586 หรือว่า Line @tawi
68
6868 หรือว่าสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลย คุณเหมยเนี่ยบอกได้เลยคุณเห็นรูปแล้ว
ใช่ค่ะ
อันนี้กี่เดือนทั้งหมดสิริรวม
8 เดือนค่ะ ลงไปทั้งหมด 39 กิโล
8 เดือน 39 กิโ
8 เดือน 39 กิโล
ค่ะ
ล
แล้วไม่ได้ลงแบบเนื้อเหลวด้วยนะ
ไม่ค่ะ
ข้อดีของเขาคือเนื้อคุณแน่นขึ้นด้วย firm กระชับและหุ่นดีด้วยบอกได้เลยว่าอ่ะลอง
อือหือ
11 มาได้โดยที่ออกกำลังกายมั่งไม่ออกกำลังกายมั่ง
อ้าว
ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นแม่ลูกสอง
เนื้อ 999 บาทนะครับ จากปกติเนี่ย 2,177 บาท ทีมงานบอกว่ากระแสตอนนี้กำลังมาแรงมากกำลังดีมาก
มาแรงมาก ค่ะ
@tavi6868 หรือว่าขอเบอร์หน่อย
อืม
02 114 3586 เป็กกี้คุณเหมยเป็กกี้จะอยู่ทำพิธีกรต่อไหม
ค่ะ ไม่ทำหรอกค่ะแต่ว่าก่อนจะปิดรายการขอยืนโชว์หุ่นทั้งคู่ได้ไหมล่ะก่อนจะส่งเบรก
<laughs> โอ้ ย
ถ้าเกิดจะยืนก็เดินไปรันเวย์ตรงนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะโชว์เลยค่ะ
ขอบคุณ ทั้งสองสาวมากเลยนะ
โอ้โหขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
มากเลยนะคะ
อ้าวพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาคุยกับพ่อต่อครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่แล้วค่ะปล่อย
ดูรายการในคุยแซ่บโชว์เสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่ง กดด้วยความรักมาให้ผมด้วย ขอบคุณครับ